ครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเกจิเยอะมากนะครับ และหนึ่งในนั้นคือพระเดชพระคุณนะครับหลวงปู่แก้วนะครับ วัดพวงมาลัยนะครับ หลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัยเนี่ยคือเป็นหลวงปู่ที่ มีประวัติมีชีวิตจริงนะครับ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงในรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับ หลวงปู่แก้วเนี่ยท่านมีกฤษฎาภินิหารมากมายนะครับ บางก็ว่าท่านมีวิชาเดินนะครับ บนน้ำนะครับ หน้าวัดท่านนะครับ ที่แม่น้ำแม่กลองท่านเดินข้ามได้เลยนะครับ และท่านก็มีวิชากายทิพย์นะครับ ถอดกายทิพย์ของท่านเนี่ย ไปถึงเมืองนะครับ ย่างกุ้งเพื่อไปดูเจดีย์ชเวดากองที่พม่า และท่านก็นำถอดกายทิพย์กลับมาเนี่ยมา สร้างเจดีย์นะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าแม่น้ำนะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่จำลองแบบของชเวดากองมานะครับ ภายในสมัยโบราณเขาบอกว่าท่านเลี้ยงจระเข้ไว้ด้วยนะครับ เฝ้าเจดีย์ชเวดากองนี้ไว้ หลวงปู่แก้วเนี่ยมีกฤษฎาภินิหารในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องโชคลาภนะครับ คนที่เคราะห์ไม่ดีเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้ามีเหรียญหลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัยเนี่ยห้อยไว้ที่คอหรือติดตัวหรือบูชาไว้อยู่เนี่ย จะได้รับการคุ้มครองจากหลวงปู่แก้ว มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับ อย่างที่อาจารย์เอมมี่ได้เคยสัมผัสและเห็นจากบุคคลใกล้ชิดเนี่ย พอคนรถข้ามผ่านสะพานนะครับ ที่อยู่หน้าวัดพวงมาลัยเนี่ย เขาล้มคว่ำเนี่ยลากจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จากสิบล้อเนี่ยลากมอเตอร์ไซค์เขาไปเลยเนี่ยแล้วตัวเขาไปเลยเนี่ยเขาเนี่ยกลับไม่เป็นอะไรนะครับค่อยๆเหรียญหลวงปู่แก้ว หลวงปู่แก้วเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ที่เก่งในเรื่องวิทยาคมในเรื่องการคงกระพันชาตรีมาก ในเรื่องการแคล้วคลาดมากนะครับ แล้วก็ ในเรื่องโชคลาภถ้าใครมีโชคคนก็จะนิยมมาจุดประทัดถวาย น้ำหมากพลูบุหรี่ไม้สีผลหมากรากไม้มาถวายหลวงปู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หนึ่งที่ มีความเชื่อมีความรักสายมูสายบุญในเรื่องการไหว้พระไหว้เจ้า วัดพวงมาลัยนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามเป็นอีกหนึ่งที่ที่เรียกว่ามีพระดีๆอย่างหลวงปู่แก้วพรหมสโรนะครับ เป็นเกจิวิทยาคมที่เข้มขลังมากในรัชกาลที่ห้าและวิหารด้านหลังเนี่ยก็สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ข้างในจะมีพระนอนนะครับพาดผ่าน แล้วมีการลอดท้องช้างก็คือลอดใต้พระนอนเขาเรียกลอดท้องช้างนะครับ ถ้าใครได้มาลอดเนี่ยเขาเชื่อว่า จะแคล้วคลาดแล้วก็หมดเคราะห์หมดโศกเป็นวิธีที่ทำแล้วมีความสุขเป็นวิธีทางใจที่ทำแล้วดีได้อย่างง่ายๆ อาจารย์เอมี่อยากให้ทุกคนลองมานะครับถ้าเวลามาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงคราม แวะมากราบหลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัยอาจารย์เอมี่เชื่อว่าคุณจะได้อะไรดีๆและได้มาสัมผัสบารมีหลวงปู่แก้วกันที่แห่งนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนล ครับ